โอ้ยผู้ไม่ไรผู้ใดมันก็ทักเถื่อนยังว่าโดนตีอยู่เอ้ย
หรือจะเสียใจอยู่
ว้าว
เขา
เชี่ย
เพราะวันนี้เธอดูเปลี่ยนไป
เชี่ยเอ้ย
ฉัน รู้ว่าเพราะอะไร บอกได้ไหม ว่าเธอนั้นไปไหน ทิ้งฉันให้เหงาใจปล่อยไว้ ไม่มาดูแล เพียงแค่คิดขึ้นมาก็ใจหาย
เชี่ยเชี่ยเจ็บหักกันมาทุก
เจ็บแบบ
โอ้ย
ทันที
โอ้ย
อกหักในแบบนี้
เชี่ย เชี่ยเอ้ย
คือเธอไม่รักฉันวันนี้เธอ
เจ็บตอบกันมา
ทันที อกหักที่ไหนแบบนี้
เชี่ย
ที่
เชี่ย
ควรทำอย่างไร
เออเพิ่นว่าเจ็บหำขึ้นมาทันทีเพิ่นว่าโอ้ยฟังได้หำขึ้นมาจะมาเลย ใส่แล้วหำบ่เพิ่นว่าเจ็บหำขึ้นมาทันทีโอ้ยเด้อเด้อเด้อเอาขอบใจหลายๆเด้อเดี๋ยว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 สิให้
อ่า โอเค
โอ้ ชาติหน้าบ่มีแล้วพี่น้องเด้อสันนิสวดอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อสวดสวดเด้อพี่น้องเด้ออ่าสวดสวดโอ้ยลูกเราก็เพิ่น
อ่าแกงนี่ได้แล้วนะเนี่ย
ได้แล้วโอ้ย เเอาที่จักปัดจักกันได้เอ้ยขอขอบใจจัง
ไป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 
นะ โอ้ย วันนี้เขามาบนทั้งเอ่อทั้งบ้านเมืองดาวเขาเด้อเด้อเออข้าพเจ้าเองกับ เฮ้ยจะได้ไปตีของมาเราว่าซันเดอร์อ่าทั้งทีมงานดนตรีเขาก็หลายอยู่ว่าซันเดอร์ทีมงานดนตรีเขาเออเอาผู้ข้องอะไรหน้าขี้โอ้เพิ่นเป็นพญานาคแล้ววะนี่โอ้เพิ่นสิกลายเป็นพญานาคเด้อบัดนี้เด้อเพิ่นขอหน้าขี้ว่าซั่นโอ้มีหอนบ่เนาะพญานาคไอ้เนาะ เออ ว่าเริ่มก่อนแล้ว โอ้ย ทำไมเจ้าผู้ฝึกก่อนให้ก็ได้ เอออันว่าหน้าขี้มานะ นี่ให้เพิ่นเพิ่นให้ก็ได้ครับเมื่อเพิ่นดนตรีเขาโอ้ยเมื่อเครื่องเสียงเขาก็มีแล้ว โอ้ย บ่เลิกหรอกจะมามันเป็นมากก็มีเพลงหรอก เออมันสิฮู้อีกนะ เออเนี่ย เออผมเห็นอย่างเดียวจะเลยโอ้ยผู้นี้เมื่อกี้นี่เจ็บแปดแปดเพิ่นว่าโอ้ยจะเจ็บอีหยังไปเถอะเจ็บแปดแปดโอ้ยกินยาอีหยังก็บ่เศร้า